ฮึบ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  เฮีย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 
จากนี้ไปใส่เมืองพ้นเออก็เรียนกับเอกกาฬสินธุ์เนาะของก็เรียนกาฬสินธุ์
เอ้า พาผู้ใดมานี่
โอ้ย ลูกค้าเขามา อะไรนะ มารับตู้
โอ้คือบ่ไปส่งเขา
เขาอยากจะมาเยี่ยม
จะจะมาเที่ยวมาเที่ยวดูโรงงานนะครับ
อยากจะมาเที่ยว
กลัวเป็นมิตรบ่
ครับผม
อืม
กลัวเจ้าของโรงงานเป็นมิตรนะมิจฉาชีพอ่ะนะ
ครับครับประมาณนั้นเนี่ย
<laughs> หยอกกันเล่นเด้ออันนี้อาจารย์มาแต่ใสครับนี่
บ้านใหม่ชัยพจน์ครับ
บ้านใหม่ชัยพจน์
ครับผม
โอ้มาเอากี่ใบเนี่ยอาจารย์
สี่ใบครับ
สี่ใบ
สี่ใบ สี่ใบหมื่นบ่
ครับผมโปรโมชั่นครับ
ว้า
ใช่
ต้องรีบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เจ้าเจ้าแรกของบ้านใหม่ด้วยนะ
ขายดีแท้ของเจ้านี่สี่ใบหมื่นนี่นะ
สี่ใบหมื่น
เป็นอย่างคือเลือกสี่ใบหมื่น
อ๋อเพราะราคาก็ได้ครับพอ พอยังไงไม่ถูกไม่แพงครับลองลองดู
เออ ตัวเทอร์โบเนาะ
ครับผม
เทอร์โบนี่ครับวันนี้มารับถึงที่เลยเสร็จแล้วไป
เสร็จแล้วครับเสร็จ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะเตรียมขึ้นรถ
ครับผม ครับผม
เอา ไหนตัวไหน
ตัวนี้เลย
ของลูกค้า
นี่ครับ
เนี่ยตัวนี้บ่
ใช่
ใส่ดอกเลยบ่
ไม่ไม่ได้ใส่ดอกครับ
ไม่ได้ใส่บอกไม่ได้ใส่ดอก
ใช่ ไม่ใส่ดอก
โอ้ผมนี่ก็ลิ้นพันกันเลยนะ เราอยู่กันที่ไหนนะ
ตอนนี้เอาเอาอย่างเป็นทางการ
ครับ
สวัสดีครับผม <laughs> ช่างตั้มครับ ที เอ็น Audio จากประโคนชัยครับผม
เออ
ฮะ
บ้านบัว
บ้านบัวนะฮะ
จระเข้มาก
จระเข้มากเรานี่เอง
ครับผม
ไม่ไกลไม่ไกล นะครับ
โอ้โปรนี่ก็ยังขายดิบขายดีอยู่เนาะ
ขายดีครับ ตอนนี้ก็ ลูกค้าน่าจะสั่งจองเพื่อที่จะใช้ช่วงสงกรานต์
สงกรานต์
นะครับ ตอนนี้ก็ออเดอร์อยู่ประมาณสักร้อยกว่าใบละ
โอ้
ฮะ เดือนมกรา
ขายดิบขายดีกว่าเขาแท้ สี่ใบมือนี่นะพี่น้องเอ้า
<laughs> สี่ใบหมื่นครับ นะนี่ก็ ลูกค้าฝั่งทางอื่นอาจจะยังไม่มั่นใจนะครับ
อืม
อาจจะกลัวกลัวเนาะพี่เนาะ
กลัวเป็นมิตร
เออกลัวเป็นมิตร แต่แต่ผมเป็นมิตรที่คบได้
<laughs> ไม่ใช่มิจฉาชีพนะเป็นมิตรคือออก
<laughs> อาชีพ มิตร
YouTube ผมบ่อยมากเออไม่ใช่มิตรแล้วไม่ใช่มิตรแบบนั้นแล้วนะอันนี้คือมิตรมิตรแท้เลย
ไม่ใช่ ฮะ มิตรแท้เลยนะครับ
เออ
ของจริงครับมีที่นี่ที่เดียวแน่นอน
ครับผม
ครับ
ประโคนชัยบ้านเรานี่แหละประโคนชัยบุรีรัมย์ครับพี่น้อง ที เอ็น Audio
ครับ
ตั้ม Power ครับ Facebook น่ะนะ
ครับ ใช่ ตั้ม power
อ่ะ โอ้เข้ากันดีนะช่าง
อันนี้ก็หมื่นหนึ่งนะครับนี่
อันนี้หมื่นหนึ่งเหมือนกันบ่
ครับสี่ใบหมื่นเหมือนกัน
เอาอันนี้ไปนี่สองหมื่นนี่ตู้เปล่าเนี่ยนะ
ใช่ครับเนี่ย
เฮ้ย
รับงานได้เลยเนี่ย
เอาไปใส่ดอกเองอะนะ
ใช่ครับ ได้
เฮ้ย
ได้หมดเลยนะ
สองหมื่น
อ่าอะไรนะไอตัวแฝนแต่ว่าไม่ให้ลอกนะ <laughs> ลอกไปแล้ว
เราไปซื้อเอาเอง ได้อะไรบ้างนี่
ก็จะเป็นตู้สีใบหมื่นครับสิบแปดนิ้ว
อ่า
นะฮะจะเป็นตัวเทอร์โบนะครับ
อ่า
แล้วก็กลางหนึ่งคูณหนึ่งครับ
นี่
อ่าส่วนปากเราก็เลือกได้นะจะเป็นตองแปดหรือว่าลายเล่
อ๋อเลือกได้เหมือนกัน
นะฮะใช่ฮะแหลกเล่ก็ได้เหมือนกัน
เออ
<laughs> นะฮะ ตัวนี้เป็นกลางตัวท็อปเลยแหละนะฮะตะแกรงปั๊มนะครับ นี่ชุดแฝนโรงงาน
เอา
นะฮะ ตัวนี้เป็นแฝนสามจุดครับ
เออเอาเพจหลบฝนด้วย
นะฮะแฝนสามจุด เป็นหลบฝนด้วยครับ นะเป็นงาน ซี เอ็น ซี
เออสวยอ่ะ
นะฮะ มีสลักให้ไปด้วยเรียบร้อยเลย พร้อมเฟรมแขวน
ก็คือ เซตนี้ถ้าถ้าจริงๆถ้าลูกค้าต้องการก็คือสองหมื่นเนี่ยคือยกเซตนี้ไปเลย
อืม ใช่ครับ
ไปใส่ดอกเอาเองคุณจะใช้ดอกอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่ใช่
เออ
นะ
แจ๋วเลย
ก็จะได้งานอย่างนี้เลย นะฮะ
โอ้สองหมื่นได้ทั้งเซตสี่คูณสี่ครับพี่น้อง เป็นผมผมก็เอา ถ้าผมเล่นนะ
<laughs>
เสียดายผมไม่เล่นเหมือนแต่ก่อนแล้ว เออนี่เอา
เนี่ย
รู้จักคิดรู้จักทำนะสี่ สี่ใบหมื่น เขาเป็นคนต้นคิดเลยนะ
เอาเอาให้จบที่เดียวเลย
เออเออเออแบบนี้ดีแบบนี้ดีคือเวลาลูกค้าแบบ
เออง่ายง่ายดีฮะ
มีตู้เสียงกลางด้วยไหมอยากได้เป็นของ
ใช่
ที เอ็น Audio ทั้งทั้งเซตเลยตู้ทั้งเซตเลยนี่ครับมีแล้วนี่ไง
ครับ อืม
เนี่ย ชุดนี้สี่ใบโลสี่ใบหมื่นอันนี้เสียงกลางก็สี่ใบหมื่น
ครับ ครับ
เออ จะเป็นจะให้เราทำเป็นแบบแบบใส่อ่าแหลมตองแปดก็ได้
ใช่หรือจะเป็น
พอยซอสพอยซอสได้ไหม
ไปได้ครับได้
หรืออ่าลายเร่ก็ได้
อ่า ลายเล่ก็ได้
เออ
ครับ
ครบจบเลยวะ
อืมแต่ว่าถ้าเป็นลายลูกค้าต้องไป ซื้อปากไปเองอีกที
อืม
อ่าเราจะเราจะเจาะไปให้เฉย
อืม
ครับ
สวยๆครับพี่น้องครับอ่ะ เบิ่งเอา ผมก็ว่าคุ้มอยู่นะสี่ใบ หนึ่งหมื่น เป็นงานตัวท็อปด้วย ตัวท็อปของ ที เอ็น Audio นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงฉีก
ตะแกรงฉีกของซอไม้ครับ
แล้วก็อันนี้เป็น เสาะไม้แล้วก็เหล็กนะ
อืม อ่า
เป็นเบ้าเป็นเบ้าเป็นเบ้า
เป็นเบ้าครับเป็นเป้าเป็นเป้า
เออ
ครับ
นี่แล้วก็มาดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะได้เพจเพจแผ่นเพจนี้ไป
ใช่ครับเป็นเพจนี้
เออ ใส่ดอกด้านหลัง
ครับ แล้วก็จะมีน็อตอย่างเงี้ยแหละแถมไปให้ฮะ
อืม อืม
เวลาใส่เราก็จะก็เรียกใส่ใส่ถุงแกง
ครับผม
<laughs> ยัดเข้าไปในในตรงหูครับ
เอออยู่ข้างใน มาเซตนี้
เซตนี้นี่ไงที่ผมคีโมนะคีโมหนาเนี่ย
นี่
เนี่ย ตู้ใบละหมื่น
พร้อมดอกเหรอ
พร้อมดอกครับเนี่ย
ใบละหมื่น
ใบละหมื่น
เจ้านี่ก็หาหาอะไรมาสรรหามาเล่นเถอะ
ข้างในเป็นดอก แปดจุดเก้า ลิตร
ดอกแปดจุดเก้าด้วย
ครับไว้ห้า
สิบแปดนิ้วบ่
สิบแปดนิ้วครับ
สิบแปดนิ้วไว้ห้าดอกแปดจุดเก้า
ใช่ ดูใบ ครับดูดูใบละหมื่นผมนี่เห็นไหม
เฮ้ยใบละหมื่นเป็นหน้าโค้งเหรอ
หน้าโค้งครับงานตัวท็อป
งานตัวท็อปด้วย
ครับ
เอาใบละหมื่น
นี่ฮะใบละหมื่น
สี่ใบก็สี่หมื่น
สี่หมื่น ตัวนี้ผมทำไว้โชว์ด้วย
อ่า
รับจ้างด้วย
อ่า
ฮะ
ออกงานเองด้วย
ใช่ครับ
ไว้ให้ลูกค้าฟังด้วย
นี่พิเศษพิเศษน็อตฝาหลังเลยพี่
พิเศษยังไง
นี่ไง ทีนัทนะครับ
อ๋อเจ้าใส่ที่นัดบ่
ฮะ ใส่ที่นัทครับ
เออว่ะ
ยึดฝาหลังใส่ที่นัทถ้าเป็นตัวท็อปนะถึงจะได้
อืม
ครับ ทั้งหมดใบใบหนึ่งก็สิบแปดตัว ตัวละสี่บาท
เฮ้ย เออ
ครับ
เป็นทีนัดด้วยเอาเจ๋วเลย
ฮะเพราะว่าเจอปัญหาหลายๆเจ้าแล้ว เวลาเราใส่น็อตอะไรนะที่ธรรมดา
อืม
เปิดไปมันก็จะน็อตมันเล่นตัวได้เนาะมันคลายไปเรื่อย
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นที่น็อตมันก็ยึดเลยฮะ
อืม
ไม้ไม่มีรูด
เสียงกลางเอ้าเสียงกลางเจ้านี่นะ
เสียงกลางตัวนี้ก็เป็นสามทางครับ ถ้าพร้อมดอกชุดนี้ใบละหมื่นห้า
ใบละหมื่นห้าพร้อมดอกพร้อมดังนะ
ครับพร้อมดอกใช่
เขาเรียกเจ้า
อ่า
แอล เอส แอล เอช
แอล เอช สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งเนาะเป็นสามทาง
ครับ ตัวนี้มัน สามทาง
เอา
ครับ ตัวนี้
สามทาง
มันตีลังกาอยู่
แต่วางวางวางสแต็กแบบนี้ก็จะเป็นตีลังกาอยู่แล้ว
ครับ
จริงๆมันต้องแขวน
ใช่
แต่อันนี้แค่สองใบ
อ่านี่แค่สองใบ
แสดงว่าวันนี้นี่จะให้ฟังเสียงตัวนี้บ่ชุดนี้บ่
ใช่ครับ
เออเอา
เดี๋ยวลองฟังตัวนี้ดู
ฟังเสียงตัวนี้ดูเนาะ
ตัวนี้สวยๆเลย
เอา
สี่ใบหมื่นไม่ได้มีแค่เทอร์โบนะครับ
มีอย่างละมีอะไรอีก
มี บี วี ด้วย
บี วี
บี วี นี่กำลังทำเลยนี่
บี วี เอานี่เรากำลังพากันจวดจ้าดอยู่นะทีมช่างเดี๋ยวผมมาให้ลองฟังเสียงเดี๋ยวก็ต้อง
จวดจัด
stop งานเขาอีก
ไม่ได้ไม่ได้หยุดไม่ได้ผ่อนกันเลยช่วงนี้
เอาไงช่างสวัสดีครับ
<laughs>
วันนี้มีอะไรเด็ดๆให้ดูอีกไหมอ๋อ
เดี๋ยวหาก่อน
สวัสดีครับโอ้คือใช้แรงงานคนเฒ่าฮะ
ช่างในตำนาน
หนุ่มวัยชรากัน
โอ้โรงงานนี้ใช้แต่แรงงานคนแก่นะนี่อุ้มไม้อัดมาเยอะแท้เนี่ยนะ
ครับ อันนี้ล็อตล็อตที่สามแล้วของเดือนมกรา
ล็อต ล็อตที่สามของเดือนมกรา
ครับ น่าจะ อ่าไม่เกินสามวันน่าจะลงอีกครับ
เจ้าค้างเขาอยู่กี่ใบนี่ตอนนี้ทุกสูตรเลย
โอ้ตอนนี้น่าจะร้อยถ้าไม่ร้อยก็เกือบร้อยแล้วพี่ต้องเข้าไปไล่ดูดีๆก่อน
โอ้เอาเงินไปไว้สายมดเนาะพี่น้องเอ้ย
กิน
ขายดีขนาดนี้
กินเหล้า
<laughs> คุณพ่อคุณพ่อถูกใจเรื่องกินเหล้าได้ยินคำว่ากินเหล้าคุณพ่อถูกใจเลย
<laughs>
อันนี้งานอะไรนี่
ตัวนี้เป็น
เทอร์โบ
บี วี ครับ
อันนี้บีวีบีวีนะ
บี วี บี วี สี่ใบหมื่น
สี่ใบหมื่น
ครับ ใส่ได้ถึงไว้ห้านะนะครับ
เออ เออเอา
ใส่ได้จนไว้ห้าเลย
อืม
ฮะ
เอาอันนั้นก็กำลังทำอะไรสกรูน็อตบ่
ใช่ครับ ยิงน็อต
ยิงน็อต
ครับ
ยึดครับ ไปเราลองเสียงดีกว่าไป
ไป เราฟังเสียงก่อน
เดี๋ยวจะลองเสียงตัวอ่า เทอร์โบหน้าโค้งใบละหมื่นให้ฟังครับผมนะฮะ ดอก แปดจุดเก้า ริกเตอร์ไว้ห้าด้วยนะครับผมนะตัวนี้นี่ สี่ใบตัวนี้ ใบละ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าอยากได้ราคานี้มาที่ ที เอ็น Audio ครับ อยู่ที่บ้านบัวตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับเบอร์โทรก็ ไหนล่ะเบอร์โทรเจ้า หาเบอร์โทรก่อน
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามสามห้าครับ
เก้าสอง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด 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 หนึ่ง สาม สาม ห้า
ครับใช่
เนี่ยเอานี่ตามนี้ก็ได้นี่ให้ดูตรงนี้ก็ได้
นี่นี่
เอา Facebook ก็ตั้ม Power ครับเป็นภาษาอังกฤษเด้อ T U M วรรคแล้วก็ P O W E R ครับผม อันนี้คือ Facebook นะครับ มาวันนี้
ให้
ลองกับตัวทาร์ปบ่
ใช่ครับ
ทาร์ป
อันนี้ภูมิใจนำเหนือมากเก็บตังค์ซื้อ <laughs> กว่าจะได้ขนาดนี้
เอา ธรรมดา
ครับ
ของมันแรงเหมาะกับตู้เราไว้สนามเดโมเดโม
ครับ
เอาเดี๋ยวมารอฟังครับผมกับชุดตู้เบส ที เอ็น Audio หน้าโค้งเทอร์โบหน้าโค้ง พร้อมดอก แปดจุดเก้า ริกเตอร์ ไว้ ห้าสิบแปด นิ้วไว้ห้าของ แปดจุดเก้า กับตู้เทอร์โบหน้าโค้ง ที เอ็น Audio นะครับใบละ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดนะครับใบละ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมดอก
ใช่ดอกดอก
อ่าเดี๋ยว
ดอกไว้ห้าด้วยพันห้าร้อยวัตต์
เออ เออเอา
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอฟังครับ เอาฟังน้ำเสียง สำนีพอละ
ดีแล้วครับ
เอา
ตัวนี้โอ้ ถือว่าคุ้มครับ คุ้ม ราคาอาจจะแบบจุดแตะหมื่น แต่ว่าผมว่ามันมันคุ้มมาก นะ
สรุปแล้วก็ถ้า ได้ดอกคุณภาพดีแบบนี้มันก็ก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละแต่ผมผมมองว่าเออมันก็คุ้มใบละหมื่นพร้อมดอกนะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แต่ถ้าเป็นดอกที่ราคาต่ำกว่านี้มันก็ราคามันก็ลงลงไปอีก
ใช่ใช่ก็คือลงลงมาอีก
เออมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการขาย
นะ
นะฮะ แต่ถ้าตู้เปล่าราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ขายอยู่ใบละ สี่พันหนึ่งร้อย ครับ
สี่พันหนึ่งร้อย นะครับผมเป็นงานตัวท็อปด้วยเทอร์โบหน้าโค้งสิบแปดนิ้วนะครับ
ใช่
ส่วนตัวนี้ก็สี่ใบหมื่น
สี่ใบหมื่น
อ่าตัวนี้ก็สี่ใบหมื่น
สี่ใบหมื่น
ตัวนี้ก็ใบละหมื่นห้าพร้อมพร้อมดังนะ
ใบละหมื่น ความดัง
เออเอาโอเคก็ฝากอะไรไหม
ก็ อ่าฝากติดตามด้วยนะครับนะแล้วก็อ่า หลายๆท่านนะครับที่จะใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแนะนำให้สั่งเนิ่นๆนะครับฮะอ่าเรื่องมัดจำก็ไม่ไม่จำเป็นต้องตามผมเป๊ะๆก็ได้ <laughs> มีเท่าไหร่ก็คุยกันได้นะเงินมัดจำมันก็คือมัดจำนะครับแต่ก็พยายามอย่าไป ไปสั่งช่วงเขาเรียกอะไรนะ
ใกล้วันใกล้
ใกล้ใกล้สงกรานต์อ่ะใกล้ใกล้วันที่เราจะใช้อ่ะฮะใช่ฮะ
ใกล้สงกรานต์มันทำไม่ทัน
ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ตังค์นะไม่ใช่เล่นตัวนะทำไม่ทันจริงๆ
อืม
<laughs> นะครับ
ขณะตอนนี้ก็ออเดอร์ก็ประมาณร้อยกว่าใบเนี่ย
ใช่ครับ
นะ
นะ
ก็
แล้วแล้วก็ <coughs> สี่ใบหมื่นนะครับอ่าน่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้นะครับนะฮะจะลงที่ร้านกิติ สิบสองใบนะครับท่านไหนอยากได้ด่วนๆนะฮะก็วิ่งเข้าไปเอาได้เลย
อืม
นะครับมันจะมีทั้งสิบห้านิ้วแล้วก็สิบแปดนิ้ว
อืม
นะครับก็ราคาก็จะเหมือนกับที่โรงงานเลยนะครับ
ครับ
ฮะ
เอาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับพี่น้องครับอีกหนึ่งแบรนด์ของ อ่าบุรีรัมย์ครับ
ครับ
TN Audio นะครับของช่างตั้ม Power ครับอยู่ที่บ้านบัวตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ใช่ครับ ครับ
เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับช่าง
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด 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 หนึ่ง สาม สาม ห้า ครับ
ครับผม
นี่ขนาดมาทุกวันผมยังเขินกล้องอยู่เลยนะ
<laughs> เอาก็ประมาณนี้เอาขอบคุณอาจารย์ทางบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับผมวันนี้ก็มารับชุดนี้เนาะ
ครับผม
ชุด
ครับ
มารับ
นี้ครับกลับบ้าน
ผมครับ
สี่ใบนี้ไปใช้งานเนาะอาจารย์เอาไปใส่ดอกอย่างครับ
ครับผม ดอกสิบแปดนิ้วค่านี้ครับ
คันนี้
ครับผม
จะ มีมี plan จะเพิ่มอีกไหม
อ่าอันคุยกันนะครับ จะเพิ่มอีกสี่ใบครับ
เน่นเห็นไหมเพราะว่าเล่นเครื่องเสียงไม่จบหรอก
ใช่
เออ
เผลอๆจะไหลเอาท้าเหมือนผมเลยเนี่ย
เออเอาเอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เอาไปใช้งานดูก่อนถูกใจค่อยสั่งเพิ่มครับผมนะเป็นเรื่องปกติธรรมดาเอาฝากทีมงานเจ้าของหน่อย
ครับผม ครับเจอกันครับ
อ่าบ้าน
บ้านใหม่
บ้านใหม่ชัยพจน์ครับผมเจ้าแรกสี่ใบหมื่น
ใช่ครับ
จาก ที เอ็น Audio ประโคนชัย
ครับผม
อ่ะขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่อ่าดูแล้วก็สั่งมากับอ่าแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ของของ บุรีรัมย์เนาะ
บุรีรัมย์
ก็ ที เอ็น Audio ครับพี่น้องครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันครับขอบคุณช่างตามครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับผม